เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่มันไม่เที่ยงแท้อยู่เสมอเนี่ย ทั้งกาลเทศะฐานะ โดยเฉพาะความรู้สึก อันนี้เลยเป็นกรรมฐาน ความรู้สึกหรือเวทนาหรืออารมณ์เนี่ยโดยเฉพาะมีความรู้สึก หากไม่เอามาคิดร่วมคำนวณด้วยโดยเฉพาะตัวความรู้สึกไม่เอามาคิดร่วมคำนวณด้วยมันก็ไม่ครบความจริงแน่ๆสำคัญนะความรู้สึกหรือเวทนาเนี่ยถ้าไม่รู้จัก ไม่ได้เรียนเลยอย่างเทวนิยมก็ไม่ได้เรียน เขารู้เขามีแต่เขาไม่รู้เขาเอามาใช้ไม่เป็น เขาแยกแยะวิจัยไม่ได้วิจัยเวทนาร้อยแปดงี้ไม่หรอก แต่เขาเรียนได้นะจริงๆเขามาตั้งใจสิ่งดีมาเรียนได้ พวกเรานี่ฉลาดหรือโง่ โง่ แหมหลงตัวเอง ขนาดพวกเราโง่ๆเนี่ยเรายังเรียนได้ เขาฉลาดเขาจงเขาว่าเขาฉลาดกว่านะ ใช่ไหมทางนั้นเขาบอกเขาก็ฉลาดกว่าเรานะทำไมเขาจะเรียนไม่ได้ นะพวกเราโง่ๆอย่างนี้เราเรียนได้เลยเนาะ ชอบหลงตัวเองอยู่เรื่อย <laughs> เห็นมาแค่นี้คุณจะเอาสิริมหามายาคุณจะเอาถ่อมตนหรือคุณจะเอาอวดเบ่ง เห็นไหมถ้าอวดเบ่งคุณก็เอาว่าคุณฉลาด ถ้าคุณเอาถ่อมตนคุณก็เอาโง่ก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ยขนาดโง่ๆอย่างเรายังเรียนได้เลยปะโถพวกคุณฉลาดจะตายคุณต้องเรียนได้ นะจริงมากนี่เราไม่พูดเล่นนะเรื่องจริง พวกคุณฉลาดฉลาดจนพวกเราเขาหาว่าไม่เป็นอย่างสังคมประเทศที่ยังไม่พัฒนาเขาว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่พัฒนาก็ไม่พัฒนาแต่ว่าเราเราพัฒนาอยู่นะ ส่วนนัยยะสำคัญของความพัฒนามันคืออะไร นั่นค่อยมาว่ากันอีกที ของพวกเรานี่มันพัฒนาไปสู่อิสระ สบาย สงบ อบอุ่น อิ่มเอมเกษมใส ใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละ แค่นี้อาตมาทิ้งเอาไว้ให้เขามาตามศึกษา ว่าไอ้ที่พูดนี่มันคืออะไรมันมีความจริงแล้วมันไอ้ความจริงอย่างนี้จริงๆนี่มันมันขนาดไหน มามาปฏิบัติให้เกิดปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเถอะ และคุณจะได้รู้ความจริงตามความเป็นจริงนะ เอามาอธิบายต่อกาละคืออะไร กาละคือเวลา นะกาละคือเวลา ซึ่งเคลื่อนที่เสมอ เมื่อกี้พูดผ่านพลาดไปแล้วมานิดหน่อย กาละคือเวลา ที่เคลื่อนที่เสมอ กำหนดเอาวาระ เป็นเครื่องเป็นรอบเป็นครั้งเป็นรอบนะกำหนดเอาวาระแต่ละวาระแต่ละวาระ เป็นครั้งเป็นรอบ และไม่คงที่ กาละเนี่ยสรุปไม่คงที่ แต่กำหนดเอาว่าเป็นกาละเป็นครั้งเป็นรอบเป็นรอบ มีอยู่กาละมีอยู่นิรันดรกาละนี่มีอยู่นิรันดรตราบที่มี อวกาศมีเอกภพมีมหาจักรวาล และก็มีคนที่มีจิตวิญญาณมีธาตุรู้เนี่ยรู้สิ่งนี้ พูดกันรู้เรื่อง นะถ้าไม่มีสิ่งที่มีชีวิตในโลกบางบางลูกเขาไม่มีสิ่งที่มีชีวิตเขาก็มีอวกาศมีมหาจักรวาลมีอะไรก็เคลื่อนที่อยู่ไป แต่เขาไม่มีตัวที่มีธาตุรู้ไม่มีมีธาตุรู้บาง บางดาวบางดวงอาจจะเกิดชีวะแล้วแต่ชีวะยังไม่ถึงขั้นเป็นจิตนิยามเป็นมนุษย์เขาก็ไม่ชีวะเหล่านั้นก็ยังไม่มาสามารถพูดกันรู้เรื่องเหมือนชาวพวกเรา นะ เพราะกาละคือเวลาที่เคลื่อนที่เสมอกำหนดเอาอารมณ์อวาระขณะนั้นเป็นรอบๆไม่คงที่มีอยู่นิรันดรตราบที่ยังมีอวกาศ มีเอกภพหรือว่ามีมหาจักรวาล ทีนี้เทสะ เทสะคือองค์ประกอบสิ่งต่างๆแต่ละอย่างต่างกัน นะย่อมแย้งกันหรือขัดกัน ไม่ใช่ความเป็นหนึ่งเดียว ต้องกระทบกันไม่มีไม่หยุด นะมันมันต้องกระทบกันทำให้มันไม่หยุดอยู่ มันต้องกระทบกันโดยทำให้ไม่หยุดอยู่ ทีนี้ฐานะคืออะไรนั่นคือกาละ เออขออภัยเทสะ เฮ้ย กาละเมื่อกี้นี่พูดผิดนี่ สับสน กาละคือมีอวกาศมีมหาจักรวาลที่นี่เทสะคือองค์ประกอบ เทสะนี่คือองค์ประกอบต่างๆแต่ละอย่าง เทสะมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่ามันต่างกันอยู่ กาละคือมันเคลื่อนที่อยู่มันไม่ไม่อยู่คงที่ส่วนเทสะ มันเอานัยยะความต่างกัน มันก็แย้งกันขัดกันไม่ใช่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็กระทบกันอยู่เสมอ นะทำให้ไม่หยุดไม่หยุดอยู่ ทีนี้ฐานะ ฐานะคือที่ตั้งของรูปกับนาม ฐานฐานะที่ตั้งของรูปกับนาม ตำแหน่งของขั้นชั้นที่เป็นอยู่ ฐานะเป็นตำแหน่งหรือขั้นชั้นของความเป็นอยู่ ซึ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปในสรรพสิ่งอยู่ตลอดกาลอีกแหละ ไม่เที่ยง เคลื่อนที่ แปรเปลี่ยน อยู่ตลอดกาล ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเที่ยงแท้คงที่เป็นหนึ่ง อยู่เป็นอันขาด เห็นไหม ไม่มีอะไร ที่มันจะเที่ยงแท้คงที่เป็นหนึ่งอยู่อย่างเด็ดขาด เพราะแค่กาละหรือคือคือแค่เวลาเนี่ยมันก็ไม่เคยคงที่ ไม่มีใครจะบังอาจให้กาละหรือให้เวลาเนี่ยมันนิ่ง คงที่นะเที่ยงแท้ แม้แต่พระเจ้า นี่เหมือนท้าทาย แม้แต่พระเจ้าจะให้กาละคงที่ไม่ได้ ให้มันเที่ยงแต่ยกที่หรือนิ่งจะเคลื่อนนะ พระเจ้าก็ทำไม่ได้ นี่เป็นวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งนะเป็นวิทยาศาสตร์แท้นักวิทยาศาสตร์ต้องมา พึงมาศึกษาดีๆเพราะงั้นมันจึงต้องขึ้นกับกาละ นะ ทุกอย่างเราขึ้นกับกาละด้วยแน่นอนแม้เทศะหรือฐานะ โดยเฉพาะคน แม้การกระทำหรือว่าความรู้สึก นะความรู้สึกนี่แหละ ยิ่งสำคัญกับความเป็นเศรษฐกิจ ความรู้สึกนะ ยิ่งสำคัญกับเศรษฐกิจที่จะมีความรู้สึกเป็นเครื่องชี้บ่ง เศรษฐกิจเนี่ย วันถ้าผู้ใดเรียนรู้มาถึงเศรษฐ ความรู้สึกมาถึงเวทนาแล้วจะพูดกับเรื่องเศรษฐกิจนี่จะรู้เรื่องกันดีก่อนอะไร นะเพราะความรู้สึกเป็นเครื่องชี้บ่งว่าเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจไม่ดี เดี๋ยวฟังไปมันจะเข้าใจ นะซึ่งจะมีความรู้ความฉลาดระดับปัญญา ตัดสินได้ เศรษฐกิจดี ในความหมายของชาวเทวนิยมหรือโลกียะนั้น จึงยังไม่จบกิจ ในเครื่องหมายคำพูดเลยจบกิจกตังกรณียังเนี่ย ในเครื่องหมายคำพูดเลย พวกชาวเทวนิยมนี่ยังไม่จบกิจเด็ดขาดได้แน่นอน เพราะไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในจิต เจตสิก รูปนิพพาน ดังนั้นเศรษฐกิจดีของเทวนิยมก็ยังขึ้นอยู่กับสุข สุขเป็นความรู้สึกไหม อ่านี่แหละเอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของคุณขึ้นอยู่กับสุขอยู่ดี เป็นตัวชี้บ่งชัดเจนคุณว่า ตัวไหนมันทำให้เป็นสุขนี่ตัวนั้นแหละ แล้วพูดในไอ้ฟังสุขของคุณนี่ค่อนข้างไปในทางมีลาภยศสรรเสริญโลกีสุขเป็นเครื่องตัดสินหรือเปล่า เห็นไหมไรๆแล้ว เห็นไรๆแล้วพวกคุณรู้ตัวเองเปล่า ลดพวกนั้นหรือเปล่า ต่างกันไหม เห็นไหม ไปต่อ นะเราพวก วงพวกเดียวกันกับพวกตู่ ไปต่อมาฟังต่อ ข้อสาม นะ เฉพาะอย่างยิ่งฐานะทีนี้ นะ เมื่อกี้กาละเทศะเราก็พูดไปแล้วฐานะ ฐานะของคน ที่ประกอบไปด้วยกายกับจิต นะ คน ที่ตั้งของคนมีเอาคู่แรกมาเลยกายกับจิต และต่างก็เป็นภาวะของตนเองกายกับจิตเป็นของตนเองทั้งสิ้น และต่างก็อิสระของแต่ละคน นี่แหละของแต่ละคนนี่แหละกายกับจิตของแต่ละคนเป็นอิสระของแต่ละคน ไม่ได้ขึ้นกับใครอย่างเด็ดขาดเลย ฟังให้ดีว่าศาสนาพุทธสอนความอิสระยิ่งใหญ่ ตอนไปร้องเพลงอิสระคือ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นต่างก็อิสระของแต่ละคนไม่มีใครบังอาจจะมาเป็นเจ้าเป็นนายใครเลยในความเป็นอัตภาพอันเป็น ตนของตน นะ ไม่มีใครมาเป็นนายเราหรอก เห็นไหมชักจะชัดเจนความเป็นอิสระขึ้นชัดเจนขึ้น แต่คนหรือลัทธิศาสนาที่ยังไม่สามารถมีธาตุรู้ที่เจริญกว่านั้น หรือเจริญกว่าที่พูดมาเนี่ย มันก็ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงของเศรษฐกิจหรือของ ตัวของตน แน่ๆ เพราะมันยังมีเฉโก กับปัญญา หรือปัญญาหรือหรืออวิชชากับวิชา เฉโกกับปัญญาหรืออวิชชากับวิชา เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเฉโกกับปัญญา อวิชชากับวิชา เฉโกก็คืออวิชชา ปัญญาก็คือวิชา เห็นไหม มันใช้พยัญชนะมาชี้สภาวะ เป็นเรื่องย่อยๆไปก็อธิบายย่อยๆไปตามลำดับ